นี่นะครับหลังจากที่เราได้สปอตไลท์มาเราก็มาต่อสายนะครับจริงๆสายถ้าเป็นไปได้ก็ต้องมีสามเส้นนะครับแต่วันนี้ก็คือผมมีสายเก่าอยู่มันมีแค่สองเส้นครับก็คือจะเป็นไฟสปอตไลท์จะเป็นตัวนี้เป็นสายดินนะครับแล้วก็อีกสองเส้นก็จะเป็น neutral กับไลน์นะครับเราจะใช้ข้อต่อตัวนี้ ต่อนะครับเป็น ท่อหดแล้วก็มีตะกั่วอยู่ ตรงกลางนะครับ นี่นะครับสี เราก็ต่อ ใช้ท่อนี้ต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะหดของเขาเองนะฮะ แต่ว่าอันนี้ก็คือสายมันมีขนาดใหญ่ผิดกันเยอะนะครับ แต่ของผมมันเป็นสายเก่านะฮะสายไฟเก่า จริงๆถ้ามีสามเส้นนะครับอีกเส้นหนึ่งมันจะเป็น สายดินนะครับเวลาไฟดูดไฟอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะดูดลงดิน แต่นี้เรามีแค่สองเส้น ถ้าเป็นไปได้ใครใช้ก็คือพยายามใช้ที่สามเส้นนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลอง นี้เดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะครับ จริงๆอ่ะซื้อสายใหม่ก็ดีฮะเป็นสายแบบสามเส้นนะครับนี่เป็นสายเก่าของมาเทสดูใช้งานได้ดีหรือเปล่า นี่ครับความสว่าง สว่างมากเลย อันนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ สปอตไลท์ตัวนี้ตัวใหญ่สุดนะครับ แอล อี ดี Light ความทนความร้อนที่หกสิบองศานะครับป้องกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ หกสิบเจ็ด นะครับป้องกัน ในส่วนของน้ำแล้วก็ฝุ่นนะครับ วัสดุก็จะเป็นหน้าปัดกระจกนะครับ กระจกนิรภัยนะฮะขาแล้วนี่เป็นขาเหล็กอย่างดีเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เม็ดไฟดวงเดียวนะครับ ดวงเดียว สองดวง สี่ดวงไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้คือใหญ่สุดนะครับ อยู่ที่ สิบสอง ดวงนะฮะ แต่ สิบสอง ดวงเนี่ยใน ในตัวไฟเนี่ยก็จะมีในส่วนของเม็ดไฟย่อยออกไปนะฮะ ก็จะสว่างขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็ยังเดี๋ยวเราก็ดูหาวิธีติดอยู่นะฮะ หรือถ้าไม่มีที่ติดจริงๆผมก็น่าจะเอาไป ถวายวัดไปติดให้วัดนะครับ แล้วก็เอาไว้ส่องพระส่องศาลาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้